อันนี้พร้อมครับ พร้อม อันนี้คือรายได้พิเศษครับ กองเงินกองทอง ขายครับ ใครมีอะไรก็มาขาย โอ้ เพิ่นของขนออกไปเบิด ออกไปหลายอยู่ตัวนี้ ตอนนั้นกองใหญ่ๆ ตอนนี้เหลือประมาณแค่นี้ครับ โอ้ รถเข็น <laughs> รถของเล่นเด็กทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเอาของเล่นเด็กมาขาย นี่ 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 อันนี้ก็มารับซื้อได้นะครับ รับซื้อก็ได้ มาขายก็ได้ ของเหลือใช้เยอะแยะเลยครับ นี่ โอ้โห โอ้โห นี่คือเครื่องบีบครับ เครื่องอัดบีบ เครื่องอัดบีบขวด เอาขวดใส่ลงไปมันก็จะบีบ เอี๊ยด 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 ออกมาเป็นแบบนี้ครับ แพ็คขาย ลงไปแล้วหนึ่งถัง ก็มีอะไรก็เอามาขายครับ โอ้โห เพิ่นหยอดน้ำกรดตัวนี้ เฮ็ดงานกรีดยางติ
โอ้ย ไม่ไหว
แกลลอนน้ำกรด
เรียน
โอ้ย เออ พุ่นน่ะ แกลลอนละ 280 บาท
200 กว่าบาท
ตอนนี้ก็มารับตังค์ครับ อันนี้คือเอาสุ่มมาลอง เอาของชั่งครับ มีสุ่มให้พร้อม สุ่มลองของชั่ง ว่าอันนี้อะไร สแตนเลส อ๋อ ขายรับซื้อ เกือบรับซื้อทุกอย่างเลย
โอ๊ตเอ้ย โอ๊ต หันตาชั่งให้เจ๊ก่อน
ตาชั่ง หันไปทางนู้น คราวนี้เจ๊จะดู
ก็แล้วเดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง หน้าบ้านแบบแป๊บนึง
นี่ก็ไปส่งไปสู่โรงงานใหญ่ครับ ที่เป็นที่แหล่งรับซื้อ ครับ รถกำลังหลั่งไหลมาแล้ว เอามาขาย เอามาขาย มีอะไรก็มาขาย โอ้ พุ่นนะ เพิ่นต่อสองชั้น โอ้ ชั้น โครงชั้นหนึ่ง เทิร์นกันขึ้นไปครับ ได้ 630 บาท
เอาไปเติมน้ำมัน เอาไปเติมน้ำมัน
ฮะ
มันก็ 200
ผู้ละจักบาท ผู้ละ 300 เอามาทอนไหม ได้เท่าไหร่ก็ได้ 630 บาท นี่รายการ <coughs> ใดเกาะ ลังเบียร์นะ มันอยู่ตรงใดเกาะ
เอาไป 300 เอาไป 300 เนาะ
ลังเบียร์เจ็ดลัง สิงห์นี่ไง สิงห์เจ็ด 84 บาท
เอาใบลอตเตอรี่มาให้สักสามใบเนาะ
นี่ใส่สิงห์เจ็ดลังได้ 84 บาท
บ่เอา
มันตกลังละจักบาท
ครับ
12 บาท เอาเวลาเก็บเงิน เก็บเงิน อีหล่าเก็บเงินใส่เสื้อแล้ว เอ้า เอ้า มันออกมาได้ไงวะเนี่ย เอาใส่ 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 เอาเก็บไว้ เอาเงินเก็บไว้ เออ นะ วิธีเก็บเงิน เอา
วิธีเก็บเงิน
เออ เก็บเงิน เก็บเงิน ตู้เอาให้นี่ ตู้เอาให้ ตู้ให้ 100 ค่านม
เดี๋ยวไปซื้อนมเด้อ
เอาใส่ เอาใส่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เที่ยงแล้ว กินข้าวแล้วไปกินยา
เต้น เต้น